สวัสดีครับผมสิทธิพงศ์ ท่านที่ทำการเกษตรเคยได้ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวหรือยังครับ หากท่านได้ทดลองใช้ปุ๋ยมูลค้างคาว ท่านจะเห็นถึงความแตกต่าง ระหว่างปุ๋ยมูลค้างคาวกับปุ๋ยเคมี เนื้อดินในสวน ไร่ นาของท่านจะอุดมสมบูรณ์ ผลผลิตของท่านจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวนี้อยู่ ได้ซื้อซ้ำครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะเขาเห็นถึงคุณภาพของปุ๋ยมูลค้างคาวด้วยตัวเอง ขอเชิญชวนครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ให้ลองมาใช้ปุ๋ยมูลค้างคาว เพื่อเพิ่มผลผลิตของท่าน แล้วท่านจะเห็นถึงคุณภาพของปุ๋ยมูลค้างคาว ด้วยตัวท่านเอง สามารถติดต่อหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ในลิงก์เว็บที่ให้ไว้ครับ